สวัสดีครับครูพละ พาติวครับวันนี้ครับมาทำข้อสอบวันละข้อตามเดิมนะครับวิชาเอกพลศึกษาใน อี พี ที่เจ็ดนะครับสำหรับ อี พี ที่เจ็ดจะเป็นข้อสอบประเภทไหนเดี๋ยวเราไปเริ่มชมและไปเริ่มทำพร้อมๆกันได้เลยครับ อ่าข้อที่เจ็ดครับกระดูกแกนครับมีทั้งสิ้นเนี่ยกี่ชิ้นนะครับกอไก่ครับแปดสิบชิ้นครับขอไข่ครับหนึ่งร้อยหกชิ้นครับคอควายครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกชิ้นครับและงองูครับสองร้อยหกชิ้นนะครับกระดูกแกนมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับอ่ะเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันได้เลยครับกระดูกแกนมีทั้งสิ้นครับแปดสิบชิ้นนั่นเองนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันอ่ากระดูกแกนเนี่ยนะครับเป็นกระดูกที่อยู่บริเวณตรงกลางของร่างกายมีแปดสิบชิ้นประกอบไปด้วย กระดูกกระโหลกศีรษะยี่สิบสองชิ้นกระดูกสันหลังยี่สิบหกชิ้นกระดูกหน้าอกหนึ่งชิ้นกระดูกโคนลิ้นหนึ่งชิ้นกระดูกซี่โครงยี่สิบสี่ชิ้นและกระดูกหูครับมีทั้งหมดหกชิ้นนะครับนี่ก็คือที่มาที่ไปของกระดูกแกนนะครับมีทั้งหมดแปดสิบชิ้นนะครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูพละ พาติวและเพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพลศึกษาด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจหนังสือวิชาเอกพลศึกษานะครับก็สามารถทักมาติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพลศึกษาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ